แนวโน้มทั่วไป มีพลังขนาดไหน แม้แต่ตระกูลหลิน ก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว ยังคงอยู่บนกระดานหมากรุก เด็กชาย ใจเย็นๆ อย่าทำลายหมากรุกของท่านผู้เฒ่า คืออะไรอ่ะ เจ้าอ่อนแอเกินไป ข้าจะบอกเจ้าเมื่อเจ้าแข็งแกร่งพอ ยังเร็วอยู่ เล่นหมากรุกกับข้าสักสองสามตา ท่านผู้เฒ่าที่น่าสงสารลูกชายของเขาเสียชีวิต ลิงเอ๋อ อย่าประมาท นี่เป็นเพียงเกม เรื่องของโลก เช่นหมากรุก จริงเหรอเนี่ย อารมณ์ความรู้สึก มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเป็นสิ่งที่ดี อัจฉริยะรุ่นเยาว์ ตราบใด ที่พวกเขาไม่ฝ่าฝืนข้อห้าม ก็ไม่มีใครกล้าแสดงความคิดเห็น ที่ไร้ซึ่งความรับผิดชอบ ไปยุ่งกับใครไม่ควร อาจถูกทุบเป็นชิ้นๆ ท่านปรมาจารย์ กำลังพยายามบอกว่า วันนี้ ข้าทำอะไรผิดหรือเปล่า ลินเจีย คุณเหวิน ถ้าไม่ใช่ เพราะปรมาจารย์ ข้าคงไม่อยากกลับไปหาตระกูลลิน ลินเอ๋อ เจ้ารู้ไหมว่าจุดอ่อนของเจ้าอยู่ที่ไหน ไม่รู้ ความกล้าและความขยัน ไม่มีใครเลือกได้ ดูจะเป็นข้อได้เปรียบของเจ้าและมันคือจุดแข็งของเจ้าด้วย วิธีการ ฝึกของใจนักรบ ต้องขึ้นสู่จุดสูงสุด และกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดจริงไหม เจ้าควรกล้าหาญ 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 นอกจากนั้นไม่มีทางอื่นอีกแล้ว เช่นเดียวกันกับพ่อของเจ้าเท่านั้นที่แข็งแกร่งที่สุด เจ้าเห็นไหมว่า ตระกูลลินของข้า เป็นตระกูลไฟโบราณ แต่ทำไมจึงเรียกว่ากลุ่มไฟ ไม่รู้ เอ๊ะ ไอ้อันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้อย่างนั้นเหรอ โอ้โหปะโถ เพราะตระกูลข้าไม่เก่งเรื่องไฟเพียงอย่างเดียว โอ้ ไฟไหม้ ตบ ว้าว เอ๊ะ โอ้ สงสัยยิ่งนัก